สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ About Tech Learning Center นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech นะครับผม ก็ เจอกันแบบนี้นะ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ครับ ช่วงหัวค่ำนะครับผม ก็เป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับ อัปเดตข่าวสารนะ เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็เรื่องราวของการเทรดนะครับ โดยเฉพาะในตลาด cryptocurrency นั่นเองนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยกดไลค์ก่อนนะ กดแชร์ก่อนเนาะ แล้วก็ กด Subscribe นะครับ แล้ว ก็นะเลื่อนลงไปใต้คลิปนะฮะ จะมีลิงก์อยู่นะฮะ ลิงก์เข้าร่วมกลุ่มใน Facebook นะ กลุ่ม About Tech นะครับ คุณสามารถเข้ามาในกลุ่มเนี่ย ก็จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆเนี่ยในกลุ่มมากมายเลย แล้วก็ มีสอนเกี่ยวกับการใช้ robot trade ในการทำ Day Trade นะครับ แบบปลอดภัยฮะ พอร์ตไม่มีแตกนะครับ มีแต่ติดดอยนะ เพราะเป็น robot trade แบบเทรด spot นะฮะ ใช้ได้กับBinance นะครับ Huobi แล้วก็ Coinbase Pro นะครับ ได้3 Exchange นะครับผม แล้วก็ใช้ เหรียญ USDT นะครับในการเทรดนะครับ การเรียนรู้ได้ฟรีเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดคุณจะใช้ robot คุณเสียเงินเองนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับผม แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งกลุ่มแล้วกันนะครับ ตอนนี้ใครที่สนใจเรียนรู้นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานการเทรดนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องการเทรด Forex นะฮะ ซึ่งก็จะมีคริปโตนั้นด้วยนะครับ เรียนรู้เรื่องกราฟ เรียนรู้เรื่องpoint เรื่อง เขาเรียกอะไรล่ะ การคำนวณต่างๆ leverage ต่างๆนะครับ เรามีสอนนะฮะ สอนฟรีนะครับ เรียนรู้กันได้นะฮะ แบบทั้งออนไลน์แล้วก็เป็นแบบที่มีห้องประชุมด้วยนะครับ เรียนฟรีนะครับ เป็นการเทรด Forex แต่ว่าต้องบอกเลยว่าการลงทุนพวกนี้มีความเสี่ยงนะครับ เพราะ Forex เนี่ยความเสี่ยงสูงนะครับ มีพอร์ตแตกแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้จริงๆ คุณต้องบริหารเงินของคุณให้ดีนะฮะ แล้วก็อย่าเข้ามาด้วยความโลภเท่านั้นนะ เข้ามาด้วยการเรียนรู้ให้มากที่สุดก่อนนะครับผม ก็ฝากเอาไว้กันแล้วกัน เลื่อนลงไปใต้คลิปแล้วกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ เข้าไปในกลุ่มได้เลย ชื่อว่ากลุ่มเทรดเองนักเลงพอนะครับ ก็เข้าไปกันได้ มาคุยกันดีกว่าครับด้วยช่วงนี้ฮะ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆนะ ต้องบอกงี้เลย เราคือเพื่อนกันฮะ โดยเฉพาะใครที่อยู่สายคริปโตหรือว่าสายเทรดตอนนี้แหละ ทุกตลาดครับ ไม่ใช่ร่วงแค่คริปโต ตลาดทุกตลาดร่วงหมด หุ้นเนี่ยร่วงหนักเลย ติดลบบานนะครับ ตอนนี้ใครรอไม่ได้ ใครที่ใช้เงินร้อน ใครใจร้อนตายอย่างเดียวฮะ ต้องใจเย็นเท่านั้น แล้วคนที่ใจเย็นที่สุดเท่านั้นคือผู้ชนะ นี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่แบบโลกสวยเลย แต่มันคือเรื่องจริงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยยังไง ราคาร่วงอยู่แล้ว กราฟทุกตัวร่วงหมด จะมีบางตัวเท่านั้นที่แบบอยู่ดีก็ผงกผงกขึ้นมามีเขียวบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ขนาดตัวที่เขียวๆนะก็แดงหมดเลยนะฮะ มันยังไม่ถึงวันโลกแตกแน่นอน ยังไม่ใช่โลกล่มสลาย ไม่ใช่ว่าทุกตลาดจะพัง ไม่ใช่ คุณจำไว้เสมอนะฮะ เวลามีข่าวร้ายๆแบบนี้ออกมา ตลาดร่วง กราฟร่วง ตลาดแดงเถือก ตลาดหมีอะไรก็ตาม มันจะมีผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝงอยู่เสมอครับ โดยเฉพาะพวกกลุ่มวาฬนะฮะ กลุ่มผลประโยชน์ใหญ่ๆ กลุ่มสถาบันต่างๆ พวกเนี้ยเขามีอำนาจมากพอฮะที่จะเล่นกับข่าว ที่จะ ส่งผลน่ะพูดง่ายคือจะสร้างแรงกระเพื่อมต่อตลาดนะครับฉะนั้น ถ้าเราใจเย็นพอเราลองถอยออกมาดูห่างๆเราจะมองเห็นอะไรบางอย่างครับว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวร้ายๆเกิดขึ้นกราฟแดงแค่ไหนราคาร่วงแค่ไหนก็ตามแต่มันจะมีคนที่เข้ามาช้อนครับ มีคนเข้ามาซื้อฮะจะมีคนที่เข้ามาเพิ่มขึ้นหน้าใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้นหรือรายเก่าๆก็จะซื้อมากขึ้นมันแปลกไหมถ้ามันไม่ดีจริงมันจะพังเขาไม่ซื้อกันหรอกครับมีแต่ขาย แต่ถ้าเขาเข้ามาซื้อกันเนี่ยแปลว่ามันต้องมีอะไร คราวนี้เราแค่มารอว่าแล้วเวลาไหนล่ะที่กราฟมันจะกลับตัวขึ้นมาหรือว่าจะถึงวันที่เขาจะเริ่มมากอบโกยกัน นะครับคนที่เรียนรู้เยอะแล้วอยู่มาก่อนแล้วรู้ว่ามันจะเกิดอะไรหรือว่าคาดการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรเนี่ย เราก็อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่รอคอยกำไรวันที่เราจะสำเร็จวันนั้น แต่มันจะมีเม่ากลุ่มใหม่ๆเกิดขึ้น เข้ามาในช่วงที่ตลาดกำลังจะพลิกกลับมาแล้วก็เข้าช่วงนั้นแล้วอาจจะโดนทุบอีกก็ได้ นี่มันเป็นวัฏจักรครับหลายคนเคยเป็นเม่ามาก่อนถูกไหม แล้ววันนี้คือคุณเก่งขึ้นแล้วประสบการณ์มากขึ้นแล้วมันก็ไม่ต้องโดนอย่างนั้นแล้วหรืออาจจะโดนอีกก็ไม่รู้แหละอยู่ที่ความโง่ของเราเองนะครับ แต่มันจะวนเวียนแบบนี้เป็นลูปแบบนี้ฮะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณยังไม่เข้ามา ก็ รีบเข้ามาศึกษาก่อนแล้วค่อยเข้ามาเรียนรู้ในการซื้อขายการเทรดต่างๆก็แล้วกันและอย่าพยายามเป็นเม่านะครับเพราะว่ามันมีตัวอย่างให้ดูอ่ะเยอะมากๆอย่าเป็นเม่าที่ไม่มีความรู้อ่ะพูดง่ายเลย ตัวอย่างมันมีมาให้ดูก่อนมันมีคำเตือนเยอะมากมายมัน มีประสบการณ์ที่คนเขาเคยผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาก็ดูเป็นตัวอย่างบ้างไม่ใช่ว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะเข้ามามั่วๆนะครับ ที่สำคัญนะฮะ นอกจากจะ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเวลาจะเข้ามาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ายังมีคนใหม่อีกเยอะมีเม่าอีกเยอะครับที่ยังไม่ได้เข้ามาเพราะอะไรเพราะตลาด cryptocurrency มันยังใหม่มากตลาดอื่นผมไม่นับนะตลาดหุ้นตลาดผมไม่นับเอาตลาดคริปโตเนี่ยตอนนี้ตลาดคริปโตถ้าเทียบกับประชากรทั้งโลกเนี่ยมันยังประมาณ 10% เองมั้งของทั้งโลกฉะนั้น ถ้าอีก 90% ยังไม่เข้ามาเนี่ยยังมีคนอีกเยอะมากที่ไม่รู้เรื่องนี้ฮะมันยังจะเกิด loop แบบนี้เดี๋ยวขึ้นลงขึ้นลงไปอีกเยอะมากครับเพื่ออะไรเพื่อตักตวงผลประโยชน์กำไรจากคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเรื่อยๆเห็นวัฏจักรอะไรบางอย่างไหม ไม่รู้นะผมไม่ได้เก่งอะไรนะฮะผมไม่ได้แบบโอ้ยเป็นกูรูไม่แต่เรามองแบบมองให้เข้าใจอะมองแบบอ๋อมันก็เกิดอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติของมันอะ มองแบบที่เราไม่ได้เอาชีวิตเราไปแขวนไว้กับมันเหมือนแบบบนความโลภอย่างเช่นแบบผมไม่ได้แบบ เอาเงินทั้งหมดทั้งชีวิตมาเทหมดหน้าตักอะไรเงี้ยไม่ใช่ผมก็เลยไม่ได้มานั่งเครียดว่ามันจะตกนะมันจะขึ้นนะถามว่าเราชอบไหมเวลามันตกเราไม่ชอบหรอกครับ เราอยากให้เหรียญมันขึ้นแต่ถ้าคุณมองอีกมุมนึงมันจะมีแง่ดีคือถ้าราคาเหรียญมันตกแปลว่ามันจะมีของถูกให้เราช็อปครับ ประเด็นคือคุณจะมีตังค์ช็อปหรือเปล่านี่แหละปัญหา <laughs> ถ้าไม่มีก็ถือว่าคุณชวดโอกาสไปแต่ถ้ามีก็แบ่งแล้วก็ลองช้อนดูนะครับวันที่มันกลับขึ้นมาวันนั้นแหละฮะคือวันที่มันจะ เป็นกำไรชีวิตของคุณเลยแหละมันจะ มันจะ คุ้มค่ามากกับการรอคอยให้เราได้เก็บเกี่ยวนะครับแต่จะถึงเมื่อไหร่ก็ยังตอบไม่ได้นะครับจะภายในปีนี้ไหมไม่รู้นะฮะจะขึ้นไปกี่เท่าไม่รู้เหมือนกัน แต่สำหรับผมผมเชื่อว่ามันจะขึ้นไปสูงและไปไกลมาก เพราะว่า เนื่องจากหลายๆปีที่ผ่านมากราฟมันมาจากต่ำสุดแล้วมันขึ้นมาแล้วก็ลงย่อแล้วก็ขึ้นอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมาสองรอบแล้วถ้าคุณไปดูในกราฟแบบเป็นหลักปีนะกราฟใหญ่ๆคุณจะเห็นว่ามัน ขึ้นลงแบบเนี้ยเฮ้ย มันไม่ได้แบบแปลกใหม่อะแต่ที่คนเขารู้สึกเดือดร้อนกันหรือว่ามันรู้สึกตื่นตูมกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอาจจะใช้เงินที่เขาเสี่ยงไม่ได้ครับเสียไม่ได้มาลงทุนกันก็ได้แล้วก็อีกอย่างคือ สมัยก่อนเนี่ยคนยังไม่ได้เข้ามาเยอะในคริปโต มันก็ยังไม่ฮือฮามากมายถูกไหมแล้วก็ยังไม่ได้มีเทรด future มีแต่เทรด spot หรือซื้อเก็บเท่านั้นมันก็เลยไม่ฮือฮาแต่พอทุกวันนี้มันมีเทรด future เยอะมากครับใช้เลเวอเรจอะ แล้วคนพอร์ตแตกกันแทบโอ้โหบ่อยมากแทบทุกวันอะแล้วแตกกันทีรวมๆกันหลายหมื่นล้านอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าฮือฮาถูกไหมฮะมันเลยทำให้ยิ่งกลายเป็นแบบมีคน panic เยอะมีกระแสลบๆเยอะเพราะข่าวมันก็เล่นนึกออกไหมฮะฉะนั้นอย่าไปบ้าตามข่าวอย่าไปบ้าตามกระแสที่เขาพยายามจะกระพือออกมาเพราะว่ามันเป็นอาวุธชนิดหนึ่งของกลุ่มนายทุนมันเป็นอาวุธชนิดหนึ่งของวาฬตัวใหญ่ๆนะยิ่งเขาปั่นให้ข่าวร้ายเท่าไหร่ก็ตามจะมีคนเทขายมากเท่านั้นแล้ววาฬก็จะช้อนของถูกได้แล้วพอเขาช้อนไปได้ปุ๊บวันหนึ่งที่เขาจะปั่นให้ข่าวดีกลับขึ้นมาแล้วราคามันค่อยๆขึ้นไปไอ้ช่วงไต่เนี่ยคือช่วงค่อยๆเก็บกินของวาฬแล้วฮะเขาจะเอาของถูกที่เขามีมาค่อยๆทยอยขายจนเขารวยครับรวยมากๆเลยแล้วเขาค่อยทุบใหม่พอร่วงใหม่ปุ๊บคนพวกเมาก็จะตายค่อยๆขาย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 เขาก็มารอเอาตังค์ที่มีแบ่งแค่ส่วนหนึ่งอ่ะมาซื้อใหม่โอ้โหรวยแล้วรวยอีกครับรวยซ้ำรวยซากรวยซับรวยซ้อนนี่เรื่องจริงแต่คนที่เจ๊งที่จนนะก็จนซ้ำจนซากจนซับจนซ้อนแล้วก็ไม่ค่อยจำฮะเจ็บไม่จำ ก็ไม่รู้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะผมไม่รู้ว่ามีใครวิเคราะห์อะไรแบบนี้ไหมแต่ผมมองในมุมที่แบบ แม่งเหมือนวิเคราะห์ชีวิตตัวเองอะประมาณนั้นนะเหมือนวิเคราะห์ชีวิตนะครับผมไม่ได้มองแบบ ต้องเข้าใจกราฟมากมายหรือว่าต้องมานั่งวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์โลกอะไรขนาดนั้นไม่เรามองตามหลักความเป็นจริง กราฟมีขึ้นมีลงแน่นอนนะครับแล้วทุกครั้งที่ขึ้นและลงมีคนได้และคนเสียผลประโยชน์แน่นอนนะครับ ฉะนั้นแล้วเทคโนโลยีเนี่ยอะไรที่มันสร้างมาแล้วพัฒนามาหลายปีแล้วมันจะเกิดขึ้นแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนโลกนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปเชื่อถ้าใครจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็หายไปเขาไม่เล่นกันหรอกเขาไม่นิยมกันหรอกเดี๋ยวมันก็ตายนะบิตคอยน์ ผมไม่รู้สิว่าเขาเอาไปเอาข้อมูลแบบนี้มาจากไหนนะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวถ้าเป็นผมผมเชื่อเลยครับว่า อีกไม่นานฮะ cryptocurrency จะครองโลก แล้วเงินเก่าๆจะตายไป บางคนบอกแล้วพวกธนาคารต่างๆนะฮะกลุ่มทุนรายเก่าๆที่เขายิ่งใหญ่มานานเขาจะยอมเหรอแน่นอนหรอกครับช่วงนี้เขาไม่ยอมหรอกไอ้ช่วงกำลังต่อสู้กับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านที่เขาไม่ยอมเพราะอะไรเพราะเขายังไม่ได้ประโยชน์เต็มที่จากธุรกิจหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆไงแต่เดี๋ยวรอเขาปรับตัวได้ก่อนฮะรอเขาข้ามมาอยู่ฝั่งเทคโนโลยีก่อนให้เขาแบบถืออำนาจในมือเต็มที่ถือเหรียญเยอะๆในมือ พร้อมมีกำไรเต็มที่ของเขาเชื่อเถอะครับวันนั้นนะคุณจะเห็นเลยว่าฟ้าแม่งเปลี่ยนสีนะครับนายทุนจะเปลี่ยนสีทันทีแม่งพูดเป็นอีกเรื่องนึงเลยอะเพราะอะไรก็วันนั้นเขาพร้อมรับเงินแล้วไงเก็ตปะตอนนี้เขายังไม่เตรียมพร้อมกันเขาอาจจะยังขวางเราอยู่ฮะแต่พอวันที่แบบเขาแม่งครองอาณาจักรคริปโตแล้วแล้วเขาได้มีเงินเยอะถูกไหมฮะ นั่นแหละเมื่อนั้นแหละฮะ คนรายย่อยๆตัวเล็กๆแบบเม่าอย่างเราเนี่ยจะกลายเป็นแค่แหล่งผลิตเงินให้เขาเพราะอะไรเพราะเขาจะ control ได้เราก็ต้องเข้ามาซื้อมาจ่าย มาใช้จ่ายอยู่ในเมตาเวิร์สบ้างอยู่ในธุรกิจของเขาที่ต้องใช้จ่ายเงินดิจิตอลบ้าง มันจะไปไหนเสียถูกไหม คุณคอยดูเถอะครับเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยกลืนน้ำลายตัวเองเยอะแยะมากมายจะมีคนที่แม่งกลับคำพลิกลิ้นจากบอกไม่ชอบบิตคอยน์กลายเป็นรักบิตคอยน์บอกโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราต้องเปลี่ยนตามนู่นนั่นนี่ ถึงวันนั้นเมื่อไหร่คุณจะบอกเลยโอ้โหนี่แม่งเปลี่ยนเป็นคนละเรื่องย้อนกลับมานั่งมองคุณจะตลกกับวันที่วันนี้ที่มันราคาร่วงแล้วก็มีภาครัฐมาโจมตีคริปโต นะครับการต่อสู้มันใช้เวลาเสมอนะครับผลประโยชน์มักจะอยู่กับ คนรวยที่รวยมากๆเสมอนี่คือเรื่องจริงฉะนั้นเราเป็นเม่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้เรากลับไปเป็นคนรวยเราต้องคิดให้ได้แบบคนรวยฮะ นึกออกไหมอยากเปลี่ยนตัวเองเป็นคนรวยต้องคิดให้ได้แบบคนรวยแล้วต้องเป็นเหาฉลามที่เกาะไปกับเขาให้ได้อะต้องพยายามมองว่าเขาจะคิดอะไรเขาจะรอได้นานแค่ไหนเขาจะไปถืออะไรแล้วเขาจะรอกันยังไงอดทนยังไงถ้าเราทำได้แบบนั้น นะครับ แบบไม่ฝันหวานนะถือเอาไว้แบบเขา แล้วมีเวลาก็ไปทำมาหากินอย่างอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวพอถึงวันนั้นที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปชีวิตคุณแม่งจะพลิกแน่นอนแต่เชื่อเถอะพลิกไม่กี่คนหรอกเพราะอะไร เพราะเม่าส่วนใหญ่ครับ อดทนรอไม่ได้แล้วก็ค่อยๆออกไปตายไปตายไปสุดท้ายจะไปกลายเป็นแค่ผู้ใช้ผู้ถือเพียงจำนวนเล็กน้อยเท่านั้น ความอดทนมันน้อยครับ จริงกฎของโรเบิร์ตคิโยสกินะฮะ95 ต่อ 5มันจริงเสมอโลกนี้มีคนรวยจริงๆแค่ไม่เกิน 5% หรอก นี่เรื่องจริง นะครับไม่ว่าเทคโนโลยีการเงินมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามแต่อนาคตอาจจะเยอะขึ้นก็ได้ก็ไม่แน่นะครับมันก็ไม่แน่บางอย่างมันจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปแต่ผมก็ยังคงเชื่อว่ามันไม่มีทางเยอะมากมายจนถึงขั้นว่าแบบโอ้โหรวยล้นโลกหรอกเพราะอะไรเพราะมันเป็นวัฏจักรของโลกมันเป็นธรรมชาติของโลกมันเป็นกลไกของโลกครับ ถ้าโลกนี้มีคนรวยมากเกินไป หลายอย่างมันจะไม่ขับเคลื่อนเลยฮะจะไม่มีแรงงานจะไม่มีการ ไม่มีฝ่ายผลิตไม่มีนู่นไม่มีนี่แต่ถ้าวันหนึ่งมีหุ่นยนต์อย่างเดียวก็ไม่รู้สิ คุณลองดูหนังไซไฟเยอะๆแล้วคุณอาจจะเริ่มเห็นภาพบางอย่างแบบปะติดปะต่อก็ได้ครับว่าอ๋อ ถ้าวันหนึ่งหุ่นยนต์ทำงานแทนคนหมด แล้วคนจะไปทำอะไรกันถูกปะ คนที่จนจริงๆจะทำยังไงอยู่ยังไง จะกินยังไงหาเงินยังไงโอ้โหเนี่ยแหละมันเป็นเรื่องที่ต้องแบบ โอ้โหคิดกันหลายหลายหลายตลบอะครับ แต่วันที่ถ้าทุกคนย้ายเข้าอยู่ใน Metaverse นั่นก็เปลี่ยนหลายอย่างแล้วนะครับ เอาเป็นว่า ทุกคนใจเย็น ใจเย็นๆถ้าเย็นได้นี่ผมเตือนได้แค่นี้ว่าใจเย็นๆแต่เตือนทุกคนไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อเรานะครับ แล้ว หลายคนก็มักจะใจเย็นไม่ได้อดทนไม่ไหวเรียนรู้ไม่มากพออะไรอย่างเงี้ยแล้วหลายคนไม่เชื่อด้วย คือพร้อมจะเป็นแค่ผู้ใช้อะไม่สามารถเป็นผู้สร้างได้หรือว่าเป็นวาฬก็ไม่ได้เป็นเหาฉลามสักตัวหนึ่งยังไม่ได้เลย มาเป็นปลาตัวใหญ่หน่อยก็ไม่ได้ ส่วนใหญ่เป็นแค่แพลงก์ตอนอะจริงๆนี่เราไม่ได้แบบ มาบูลลี่หรืออะไรเลยนะครับแต่มันเป็นหลักเรื่องจริงๆเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมทุกวันนี้ นะครับเอาแค่ตอนนี้เนี่ยมีคนรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ cryptocurrency เนี่ย NFT บล็อกเชนเนี่ยมากสักแค่ไหนน้อยมาก ไม่ถึง 10% หรอกครับของโลกนี้จริงๆแล้วใน 10% นั้นนะมันก็จะมีอยู่ประมาณแค่ 1% อะเผลอๆ 0.5% ด้วยที่แม่งแบบ ถืออำนาจครองอำนาจใหญ่ๆอะเอาไว้อะ มันน้อยจริงๆนะครับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างตอนนี้ที่คนเข้ามาในคริปโตกันเยอะๆเนี่ยคุณเชื่อไหมถือครองจริงๆมีไม่กี่คนหรอกส่วนใหญ่หลายคนเลยเข้ามาเนี่ยเทรด future มาเพราะอะไรกระแสครับเห็นเขาได้เงินกันเอาบ้าง นะครับเสียกันที่เป็นแสนเป็นล้านก็ยอมอะไรอย่างเงี้ย คือเราอยู่มาผมอาจจะไม่ได้อยู่นานสุดหรอกครับผมอยู่ในวงการนี้มาประมาณ 4-5 ปีเอง นะครับถ้าเทียบกับบางคนอาจจะอยู่มา10 ปีแล้วก็ได้ คือเราก็ได้เห็นอะไรมาระดับหนึ่งอะนะครับเราเคยเจ๊งมาแล้วเคยเจ็บมาเยอะแล้วเราเลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับวัฏจักรมันเกิดขึ้นแบบนี้วนเวียนวนเวียนอยู่แค่นี้นะครับฉะนั้นเย็นให้พอนะรอให้เป็นเนาะ แล้ว เชื่อเถอะครับว่าปลายทางมันจะหอมหวานสำหรับบางคนเท่านั้นที่รอได้นะครับ ก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะถือว่าพูดคุยสบายๆนะฮะอย่าลืมนะครับคุณสามารถเข้าร่วมกลุ่ม About Tech ได้เลื่อนไปลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็เข้ากลุ่ม เทรดเองนักเลงพอได้ด้วยเลื่อนไปใต้คลิปเหมือนกันนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยกด Subscribe กดกระดิ่งได้เลยติดตามทุกคลิปจากช่องนี้นะฮะ zacknowbody นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะ support นะโดยการ เติมค่าชานมให้ผมนะฮะ โอนเป็นเงินบาทได้นะฮะ เป็นTrue Money Wallet KBank ก็ได้เลื่อนไปใต้คลิปเหมือนกันก็มี รายละเอียดมีไว้ให้หมดละ นะครับ แล้วก็ ถ้าจะให้เป็น USDT ก็ได้ BUSD ก็ได้ Wallet Address อยู่ใต้คลิปเหมือนกัน <laughs> ทุกอย่างมีหมด คุณกดจอยก็ได้นะครับ จอยในช่องนี้เป็น Member นะฮะ มี3รูปแบบนะ เป็นแฟน Big Fan นะฮะ Super Exclusive Fan นะฮะ สิทธิประโยชน์มีต่างกัน ก็สามารถกดจอยได้เลยครับ คุณอยากจะ support เป็นรายเดือนก็ได้อีกเช่นกันนะครับ ก็หวังว่าคอนเทนต์ แบบนี้นะฮะจะยัง นะมีให้เขาเรียกอะไรล่ะ มีคนติดตาม เรื่อยๆฮะยิ่งเยอะขึ้นยิ่งดีฮะ จะได้มีกำลังใจมากขึ้นในการทำนะครับผม ยังไงผมจะพยายามทำให้ได้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะเจอกันใหม่ได้ฮะกับ About Tech นะครับ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์หัวค่ำนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ